มา เจ้าโดนแทง มานี่พี่เจ้าตายแล้วไปดูเร็วพี่เจ้าตายแล้วเร็ว ตายแล้วไปดูสิไปเรียกเร็วเจเจ เจเจ ไปปลุกเขาขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ย นี่แทงเจ้าบ้าง ตาย ไม่ชีด เอามาชีดเลยโดนแทงตาย ตาย เปาดูนี่เปาดูเขาตายก่อนอ่ะเป้ตายให้เจดูโดนแทงตาย หลับตาด้วยหลับตา
หลับตา ก็คืออย่างนี้จ้ะ
น้องเจ้าตายแล้ว เจ้าจะทำยังไง เจ้าจะทำยังไงสู้แทนน้องเจ้าเหรอเอ้าเจ้าก็ต้องโดนตายนะ ไปแล้วตายแล้ว
ไม่สมมติหนูไม่ตายเลย
ขอตายดูซิว่าเขาจะทำยังไงถ้าเห็นเปาตายลองดูซิแม่อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไง เป้ โอ้โห พี่ตายเจ็บไหมคะ เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนบอกสิเจ็บตรงไหนเจ็บตรงเท้าอ่ะไหนโชว์ให้คุณผู้ชมดูซิเจ็บตรงไหนคะ เจ็บตรงนี้เราต้องทำไงให้เจเจเพียง ให้เจเพียงอ่ะ อุ้ย ไหนเตะให้ดูหน่อยเตะให้ดูหน่อยเตะให้ดูหน่อยเตะ